โอเคครับวันนี้ก็โดนงานแต่เช้าครับ วิกเตอร์นะโอ้ทำมาอย่างเดียวรถลูกค้า โอเคไป ว่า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 โอ้ยทำไปเนาะเบาหวานเปียกเอ้ยดูเอาเอา พังรถกูพัง <laughs> เข้าขนาดนี้ติดเชื้อพี่ โอเคครับ โอเคครับก็ใส่ตัวรถเป็นที่เรียบร้อยครับ ยิง ไฟออกเฉยนะ
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me.
โอเคครับวันนี้ก็โดนงานแต่เช้าครับ วิกเตอร์นะโอ้ทำมาอย่างเหลี่ยมรถลูกค้า ปรากฏว่าเกียร์รูดครับดีไม่เป็นข้างในนะ เนี่ยอยู่ครับเดี๋ยวเขาไปซื้อของอยู่ครับน้องๆเฟืองยังดีอยู่ครับ แต่ว่า เมื่อกี้ตัว ขันยึดเกียร์ครับ ดันรูดนะเดี๋ยวลูกค้าเข้าไปซื้ออยู่ครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาชมอีกครั้งแต่งนี่คือโดนเขา โดนชนมานะน้องๆเสียดายว่าถังทำมาตั้งสี่ห้าพัน โอ้แต่เช้าเลยนะโอ้ไม่ไม่ขาด โอเคครับสภาพโดยรวมก็ดีหมดครับถ้าถัง ไม่บุบนะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมอย่างอื่นกันต่อครับ นี่เป็นไงล่ะล้อ ดีดีปีเก่านะครับดูหน้ากว้าง โอเคครับ let's go อยากหามาปั้นสักคันครับ เดี๋ยวครับ คันนี้มายั่วน้ำลายเราอีกแล้วครับ ก็ เอฟ ซี ก็ช่วยสนับสนุนกด ติดตามผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะได้มีรถใหม่ๆมาปั้นบ้างครับไม่ใช่ปั้นแต่รถผู้หญิงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกันต่อโอเค สมัยก็แหลมเหมือนกันนะ โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่างต้อมนอกกระแสครับก็เป็นอีกวันครับเบาหวานเปียกเสี้ยนครับเสี้ยนคันเร่งนะ อยากยกคินตันครับเขาบอกว่าแรงดีเหมือนกันลองดิ เอ้ย
มันใส่เกียร์สาม
ดูครับ เกียร์สามยังขึ้นเหรอ
มันไม่แรงอ่ะน้อง
โอ้ ว่างั้น ไม่แรงจริงนะ โอเคไป ว่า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 โอ้ยทำไปเนาะเบาหวานเปียกเอ้ยดูเอาเอา พังรถกูพัง <laughs> โอ้ นี่เนาะสรรหา โอเคครับท่านผู้ชม ประประเกณฑ์ที่เราใช่
ใช้นะ
เออเออใช้ใช้ใช้พูดผิดอีกแล้วนะ ก็ของสตรอเบอรี่เออ
สตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่ครับก็เป็นของเวฟร้อยนะครับใส่กันได้ครับอันนี้
เวฟเกิด
อันนี้ฝา
ฝายิงทรายมาครับ
ยิงสายมานะน้องๆดู
ดูตรง
เอฟซี ยืมมาให้ครับ
นี่
นี่ครับทาบครับใส่กันได้เลยนะ อันนี้เป็นฝาไทเกอร์นะครับโอเคครับ
ฝาฝาก๊อปปะเนี่ยพี่
ใช่เขาว่าทำให้ดูหน่อยว่ามันใส่กันได้ไหมกับไทเกอร์
และเนี่ย
อันนี้ลูกสูบสมาร์ทซูซูกิสมาร์ทนะ
ของก๊อปปะเนี่ยลูกสมอะ
โอ้รถคันนี้ลูกผสมเหลือเกิน มาดูครับเครื่องจะติดหรือเปล่าครับแบบนี้
ต่อไปต้องมีม้าด้วยนะ
มาอะไร
เสียงม้า
แกเตรียมเสื้อก็ นี่ครับสตรอเบอรี่อีกเหมือนกันนะครับ
สตอเบอแหลนะ
อ่าโอเค
พี่แล้วนี่น้ำอะไรนะพี่น้ำอะไร
ของเวฟร้อยครับใส่กันได้ครับ คือน้ำท่อมนะถ่ายไม่ได้นะแต่เขาจับนะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่า จะใช้งานได้ไหมครับ
ใช้ได้ไหมนะ
โอเคครับ let's go
เจ๋งยัง
พอดี
อืม พูดดิ
โอเคครับน้องๆดูมันหลอกผมถ่ายคลิปครับเดี๋ยวมันก็จากผมไปครับไปหาแม่เขาอีกแล้วนะ
ไหน
ที่นู่นมีที่อยู่ที่กินนะที่ปั๊มเหรอ
ไหน หันหน้ามาเลย
ฮะ
อะไรนะ
ไปที่ปั๊มเหรอ
ไหนหันหน้ามาเลย
ทำไม
พูดพูดดิ
location ตรงนี้แหละเหมาะแล้ว ขยะนี่แหละของเก่านี่แหละเขาจะได้ คนดูเขาจะได้สงสารเรานะมีน้ำตกด้วยนะ ดูถ้าตีเท่าก็มาด้วย สูตรบุหรี่ก็
มันคืออะไร
มันจะติดไหมล่ะโบก ดูดู ดูดบุหรี่ออกสื่อนะใช่ไหมหน่อย
ช่างต้อม แกจุดไม่ติดอ่ะแกหมดไฟ
โอ้ก็ กับปูนนี่แล้วเนาะ ตาย
ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ถึงเป็น ไม่ได้เอาต่อสายตรงนั้นดิเพิ่ม เนี่ยตัวสายตรงนั้นอะตรงตรงเนี่ยเห็นสายไฟไหม โอเคครับ มันจะติดไหมล่ะปูผมจุดให้ไหม โอเคนะเดี๋ยวไปทำอีส้มระแวงแดนหลอนกันต่อครับนู่นประกอบนู่นนะ โอ้ยมุมนู่นแหละ ของเก่าแหละประกอบไม่ได้ก็นู่นแหละโยนทิ้งของเก่าไปเลยนะ หายไปเลยประกอบเครื่องดีครับปู่ ประกอบสแกมสแกมเบิลอะไรนะปู่เรียก ฮะ เอางงงงงง โอเค ไปทำกันต่อดีกว่าเสียเวลาเปลืองเมมนะ ใช่ไหมปู่ เอาเอาเอาอีก โอเคครับก็ประกอบเป็น
อยู่กับผมช่างต้อมนอกกระแสนะครับก็วันนี้
ที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะยกเข้า
ก็จะ
ตัวรถครับ
ยกล้อขึ้นอยู่นะครับโอ
โอเค อะไรของมึง
ก็
แพมมันเป็นอะไรไม่รู้มันกินอะไรดีดมาไม่รู้ครับท่านผู้ชม โอ้ น้ำท่อมก็ไม่ใช่นะ
มีมะเร็ง
เดี๋ยวไปลองใส่ตัวรถดูครับโอเค let's go เอา
We got history.
โอเค เฮ้ย เฮ้ยหวานเปียกควย คนจน อ๋อนี่ชนเด็กตายแล้วนะ ดูดู
เนี่ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริง
โอเคครับก็ใส่ตัวรถเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้ ยิงสายใหม่แล้วมันก็คือปานี่แหละ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับว่า มันจะมีไฟติดไหมครับฝนก็จะตกแล้วนะไม่รู้จะทันหรือเปล่าวันนี้ครับโอเคครับ ดูครับน้องๆมีไฟมานะครับลองสตาร์ทดูครับ นี่นะครับ ไฟออกเฉยนะ มีไฟมาครับโอเคครับ เดี๋ยวประกอบกัน โอเคครับ พี่เจ๊กมาให้กำลังใจอีกแล้วนะน้องๆใช่ไหมพี่โอ้ย้อนแสงดู กล่องเน่าขนาดนี้ติดเฉยพี่ โอเคครับ โอเคครับวันนี้ก็ คงไม่เสร็จครับยังไม่มีท่อนะครับ ไม่รู้จะเอาท่อที่ไหนลองนะใส่ท่อกระป๋องเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดนะครับ ก็ คงต้องติดแล้วนะครับไฟออกแล้วนะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับ เดี๋ยวนะ ถ่ายให้ชมหน่อย ออโต้นะอืมดู โอ้กระดกมันจะเมาได้ฝนมันตกก่อนครับเลย อันนี้ไม่ทันนะนะ
น้ำท่วม เอ้ยตกแล้วเนี่ยฟ้ามามืดมืดทะมึนทะมึน
ฝนจะตกก่อนก็เลย ทำไม่ทันครับฝนตกเมื่อกี้นะโอ้เวลาทำงานก็ฝนตก
ใครใครใครอยากได้ชุดสีทักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูไฟออกตัว
ใครอยากได้
ดูไว้ดู ตลาดกล่องเน่าๆนะไฟออกเฉยท่านผู้ชมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คง จบแต่เพียงเท่านี้นะ ออโต้เนาะ
ครับผม
มืดค่ำ
ฝนก็ตกแล้ว
ฝนจะตกอีก
ไม่ตกอะตกแล้ว
แล้วค่อยติดตามดู อี พี หน้าครับว่าจะเป็นไงครับเวฟ สีอะไรนะอีส้ม
สีส้มส้มส้มประกาย
ส้มอีอะไรระแวงแดงหลอนอะนะ
ฮ่านั่นแหละเขาไม่แต่ม่วงระแวงแดงหลอนไหมฮะ
โอ้ยนี่ส้มแดงหลอนนะ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดติดตามครับจะได้มีผลงานใหม่ๆบ้างครับได้รถนู่นรถนี่มาปั้นอ่ะนะ อันนี้ก็ปั้นแต่รถ
เดิมๆปั้นรถบ้าน
เออเดิมๆแหละ เออจะได้ปั้น เค โอ เค อาร์ เขาบ้างนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ยเอาไอ้โต้โอ้ยไม่หลับไม่นอนนะกับข้างกับคืนดูครับน้องๆ
เอาขนมขนมขนมน้ำเอาขนม้
โอ นะ ดูทำทรงผมใหม่มาเข้าฉาก เรื่อยเลยบ่อยเลยฮะใช่ป่ะเข้าทุกตอนนะ เอาอะไรอีกอ่ะ
เอาเอาชายขวดไป
อ๋อ
รอบมือเต็ม
อ่ะเดี๋ยวจัดให้มันหน่อยจัดให้มันซักสโตครับ มันเหมือนได้แล้วนะน้ำท่อมอ่ะนะ
มันไม่เหมือนนะ
เอ้ยดูทำหัวสีนะน้องๆดู
ตั้งไงครับอ๋ออยู่ตรงนี้
เข้าฉากบ่อยใช่ป่ะทำ
อยากมีตอนต้น
present เนื้ออยากมีตัวตน ทุกทีไม่มีหรอก
เอ้ยตังหายพี่ต้อม
อืมทุกทีไม่ค่อยมีหรอก
ก็มีอยู่นะ
ก็มีอยู่นะนี่
เอ้ยตังหายจะเหรียญ
โอเคเดี๋ยวเอาตังค์ให้กับมันก่อน
อ่ะอ่ะนี่อ่ะอ่ะอ่ะยี่สิบ
โอเค ครับเดี๋ยวไปเถอะนะข้าจะปิดร้านนอนแล้วนะ
ร่วงอะนะต๊อบ
โอ้อะไร
เสียงพ่อโคตรเพราะอะครับน้องๆ
โอ้ยอยากมีตัวตนไปแล้ว
ดูดูมีมีเสียงโบด้วย
อย่างนั้นแหละรถมันของแท้นะของแรงเนาะ ไปแล้วมัน อยากมีตัวตนว่างั้น